สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือวัดสนามเหนือนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่เกาะเกร็ดของเรานะครับ แล้วการเดินทางนั้นก็จะเดินทางโดยเรือโดยสารข้ามฟากลำนี้นะครับเลยนะครับ ไปกันเลยครับ การเดินทางในเรือข้ามฟากวันนี้นะครับ ก็จะมีค่าบริการค่าโดยสารคนละประมาณ สอง บาทครับ
เวลาอาจเกิดเป็น
โอ้โห ถูกเลยทีเดียวนะครับ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้มาเที่ยวเกาะเกร็ดที่นี่ได้ไงครับ
ลาไม่อยากจูงมือ บางเวลาอาจเริ่มชินชา และไม่รู้ว่าใครผิดตรงไหน
ขณะนี้นะครับ เราก็นั่งเรือข้ามฟากมายังฝั่งที่เรียกว่าเกาะเกร็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศาลาที่พักนักท่องเที่ยว วัดปรมัยยิกาวาสนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ
ข้างเธอ ไม่มีรักไหนที่ดีทุก
สำหรับเกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับ เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สองพันแปดร้อยยี่สิบ ไร่ เกาะเกร็ดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เมื่อสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้ทรงโปรดเกล้าให้ขุดคลองลัด เพื่อให้ในการสัญจรไปมามีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น เรียกว่าคลองลัดเกร็ดน้อย ซึ่งมีความกว้างเพียงหกวาเท่านั้น แต่ด้วยความแรงของกระแสน้ำที่ไหลผ่านทุกวันทุกวัน ทำให้ปัจจุบันคลองลัดเกร็ดน้อย มีความกว้างมากขึ้นเลยทีเดียวครับ สำหรับความผูกพันระหว่างวัดกับชุมชนนั้น แทบจะสัมพันธ์กันเกือบทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ เพราะชาวบ้านเกาะเกร็ดนิยมส่งลูกหลานมาอยู่วัด เพื่อให้ลูกหลานได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ทั้งด้านตำราและด้านจิตใจอีกด้วย เพราะฉะนั้นพระกับชาวบ้านและวัดกับชุมชน จึงเป็นองค์ประกอบที่เกื้อกูลกัน และร่วมกันจรรโลงสังคมอย่างแท้จริงครับ
ก็แค่ปรับคนละนิดละหน่อยเรายังมีกันอยู่จำได้ไหม ถ้าเธอ
ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ โอ ท็อป Village นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันด้านในเลยดีกว่าครับ
ที่ดีทุก วัน ยิ่งนานยิ่งผ่านเรื่องราวมากมาย
เกาะเกร็ดได้ชื่อว่า เป็นชุมชนช่างเครื่องปั้นดินเผาชั้นเลิศมาตั้งแต่อดีต และเป็นที่ยกย่องว่ามีความงดงาม ทนทาน สมบูรณ์ด้วยคุณภาพ แต่ปัจจุบันความต้องการทางการตลาดเปลี่ยนไป เครื่องปั้นดินเผาจึงเน้นเป็นงานประเภทของที่ระลึก และของตกแต่งบ้านเป็นส่วนใหญ่ครับ
เราจริง ทุกสิ่งมันก็มั่นคง
สำหรับในช่วงนี้นะครับ เราไปชมมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ของคุณเสกโลโซกันเลยครับ
ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เมื่อฉันมองเธอเธอประสานสายตา ต่อตา อืม จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง อารมณ์แบบนี้มันหายไป สักพัก เคยมีคนรักก็โดนเขา หักอก เจ็บปวดแทบตายที่ข้างในยังช้ำฟก ไม่หาย อือ จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง Ooh, yeah.
จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉัน แค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง
บ้านพี่ไม่มีคนหุงข้าวอยากได้สาวมาช่วยงานครัวมาจีบฉันแล้วไม่ผิดหวังชัวร์ใช่ว่าฉันจะสวยแต่ตัวฝีมือทั้งครัวก็ไม่น้อยหน้าใคร แต่พี่ต้องเตรียมทำใจ เตรียมตัวหน้าเป็นไข่เมนูเด็ดทั้งหลายฉันมีแต่ไข่นั่นสิ
น้ำปลาแท้ตรากุ๊กไก่ผลิตจากปลาหมอเทศแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำปลาแท้ตรากุ๊กไก่ปรุงกับข้าวหอมอร่อย
น้ำปลาแท้ตากุ๊กไก่ปรุงกับข้าวหอมอร่อย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหน้าวัดไผ่ล้อมนะครับ และที่นี่ก็มีร้านค้ามากมายเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่นี่เขามีโรงงานเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะครับ คงอยากรู้กันแล้วสิครับว่าเครื่องปั้นดินเผาเขามีขั้นตอนการทำอย่างไร
บางเวลาอาจเบื่อกันเอง
ตามผมไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ
บางเวลาอาจใช้อารมณ์ บางเวลาอาจเกิดเป็นเรื่องใหญ่ บางเวลาไม่อยากจูงมือ บางเวลาอาจเริ่มชินชา และไม่รู้ว่าใครผิดตรงไหน อาจจะเกิดเป็นเล่นบ่อยๆ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิยดาค่ะ นางลูกป้าตุ่มค่ะ
ไม่ทราบว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
ร้านนี้เปิดมาประมาณสิบปีแล้วค่ะ แต่ที่เป็นโรงงานเนี่ยคือเป็นประมาณแปดสิบปีแล้วที่ทำโรงงานมา
แล้วไม่ทราบว่าร้านเนี้ยขายของเกี่ยวกับพวกอะไรบ้างครับ
ร้านนี้เหรอคะจะขายเครื่องปั้นดินเผาทำเป็นพวกของแต่งบ้านพวกนี้ค่ะเป็นโคมไฟเป็นของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกถ้วยชามตาไก่
ครับ แล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวประเทศใดครับ หรือว่าคนในพื้นที่หรือว่าชาวต่างชาติ
อ่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเอ่อญี่ปุ่นไต้หวัน แล้วก็คนไทยทั่วไปนะคะ ชาวต่างจังหวัดใต้เหนืออะไรเงี้ยก็มาเที่ยวที่นี่เหมือนเป็นสวนรวมศูนย์รวมนะคะ
ครับ แล้วไม่ทราบว่าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบครับ
มีมันระบุเป็นแบบไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก เพราะว่าของใช้ที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะคะ มันมันมันทำได้ทุกแบบเลยค่ะ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย
ครับ ไม่ว่าจะเป็นกาน้ำ
กาน้ำใช่ค่ะเป็นเป็นของใช้ทุกอย่างใช่ค่ะ
หรือว่าเตาขนมครก หม้อครับ
ค่ะ เครื่องปั้นดินเผาจะทำสามารถทำได้ทุกแบบ
แล้วขั้นตอนการทำล่ะครับเป็นยังไง
ขั้นตอนการทำก็จะเริ่มจากเราเอาดินเนี่ยมาจากปทุมนะคะอำเภอสามโคกเอามาลงบ่อดินอันนี้
แล้วแล้วตอนที่เอาดินมาเนี่ยครับขนส่งทางไหนครับ
ขนส่งทางเรือค่ะ แล้วก็จ้างคนเนี่ยแบกมาลงในดินในบ่อเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องเอาน้ำใส่หมักไว้ แล้วก็ให้คนอ่ะมาแซะเป็นเหมือนเคล้าดินนะคะ แล้วก็เอามาใส่เครื่องเนี้ยนวดดิน แต่ว่าสมัยก่อนเขาใช้ควายเหยียบ ใช้คนนวดใช้ควายเดิน แต่ว่าตอนนี้เราใช้เครื่องโม่โม่มามามาออกตรงนี้ค่ะ ที่แบบพร้อมที่จะเอาไปปั้นได้ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าเมื่อโม่ออกไปแล้วเนี่ยครับจะต้องแบบว่าเอาไปสามารถปั้นเลยหรือว่าต้องไปพักไว้ก่อนหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ โม่ไปแล้ว โม่แล้วเนี่ยสามารถปั้นได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เนี่ยตัดตัดตามเอ่อตามส่วนที่ที่เขาอยากจะเนี่ยใช้เนี่ยตัดตามส่วนที่เขาใช้ก้อนขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวอยากจะเห็นวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาอะครับ
ค่ะค่ะเชิญทางนี้เลยนะคะ
ไม่ใช่ครับใช่ป่ะ
นี่ค่ะ นี่เป็นวิธีการปั้นนะคะ การขึ้นรูปค่ะ อันนี้เป็นฝาของฝาโอ่งค่ะ น้องต้องถัดไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นฝาโอ่ง นี่คือการขึ้นรูป
แล้วไม่ทราบว่าแบบปั้นแล้วนี่จะพักไว้นานไหมครับ
ค่ะ ปั้นแล้วนี่เราต้องผึ่งไว้ประมาณหนึ่งถึงสองวันค่ะ แล้วเราก็จะเอามาตกแต่งอีกทีนึง คือขูดรอยสะดุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะตากไว้ด้านหลังค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือที่เราตากของของกันนะคะ มีตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นค่ะ เราจะไม่ได้เอาไปตากแดดเลยสักทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวของมันจะ อ่า ร้าวค่ะ เราจะต้องผึ่งไว้ในที่ที่ถ่ายเท แล้วพอ หลังจากว่าดินแห้งแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะเอามาเข้าเตาเผา เตาเผาเนี่ย เอ่อ
เผาครั้งหนึ่งนี่ได้เยอะไหมครับ
ประมาณสี่ห้าพันใบค่ะ
สี่ห้าพันใบนะครับ
สี่ห้าพันใบ
ในการเผาแต่ละครั้งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพึ่งวิยดาและร้านประตุ่มมากนะครับ
บางเวลาอาจคุยกันเอง
ที่ให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผา
บางเวลาอาจใช้อารมณ์ บางเวลาอาจเกิดเป็นเรื่องใหญ่
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
บางเวลาไม่อยากจูงมือ
พร้อมยัง เริ่ม เทคแปดห้าสี่สามสอง
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหน้าวัดไผ่ล้อมนะครับซึ่งก็มีร้านค้ามากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับที่นี่เขามีโรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับคงอยากจะรู้แล้วสิครับว่า
มองกันหน่อยมองกันหน่อย
คือชุมชนมักจะเย็บ ผ้าไหมใยบัวเรือจะผ่านได้อยู่
สามสอง ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหน้าวัดไผ่ล้อมนะครับซึ่งก็มีร้านค้ามากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับที่นี่เขามีโรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับคงอยากรู้แล้วสิครับว่าเครื่องปั้นดินเผานั้นเขา ขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปชมได้เลยกับผมดีกว่าครับ
Come close to me.